คุณเคยเห็นสายอากาศไหมคะ แล้วคุณเคยสงสัยบ้างหรือเปล่าว่าการส่งข้อมูลของสายอากาศนั้นต้องทำยังไงถึงจะเกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุด ใช่ค่ะ และวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ ความหลากหลายจากสายอากาศส่งค่ะ ซึ่งก็ต้องพูดถึงวิธีการส่งข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น repetition code Alamouti code หรือที่จะมาทำความรู้จักกันในวันนี้ก็คือ Transmit Beamforming หรือเรียกสั้นๆว่า beamforming นั่นเอง คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ แต่ถูกจัดทำขึ้นเพื่อใช้ในวิชา Mobile Communication Transmit Beamforming เป็นวิธีที่จะกำหนดทิศทางของการกระจายแม่เหล็กไฟฟ้าจากสายอากาศให้เจาะจงด้วยการปรับเกณฑ์ของสายอากาศส่ง ซึ่งค่านั้นอาจเรียกได้ว่า beamforming coefficient ซึ่งจะมีสูตรที่เกี่ยวข้องตามที่เห็นเลยก็คือ receiver symbol เท่ากับเวกเตอร์ช่องสัญญาณคูณกับ transmit vector บวกด้วย n โดย transmit vector คือการคูณกันของกำลังส่ง beamforming vector และ transmit symbol ซึ่งพอนำมาจัดรูปก็จะได้ดังนี้เลยค่ะ และเมื่อนำไปเข้าสมการ signal to noise ratio ก็จะได้ดังที่เห็น ซึ่งจะเห็นได้ว่า signal to noise ratio จะมีค่าสูงสุดก็ต่อเมื่อ เวกเตอร์ beamforming มีทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์ช่องสัญญาณ แต่ถ้าถามว่าเราจะปรับทิศทางได้เหมาะสมได้ยังไง ขั้นนี้ก็ต้องให้ตัวรับเท่านั้นที่จะบอกได้ ดังนั้นจึงต้องมี feedback จากตัวรับ ซึ่งพอพูดถึง feedback นี่ก็จะมีได้ สอง แบบนั่นก็คือแบบที่ หนึ่ง explicit ซี เอส ไอ หรือการเอาเวกเตอร์ช่องสัญญาณและสัมประสิทธิ์มาป้อนกลับตรงๆ และวิธีที่ สอง นั่นก็คือ implicit ซี เอส ไอ หรือการเอาเวกเตอร์ beamforming มาป้อนกลับนั่นเอง และเมื่อมีวิธีการส่งที่ได้กล่าวไปในข้างต้น ก็ต้องมีการเช็คว่าข้อมูลที่ส่งมาที่ตัวรับจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ ซึ่งก็มีวิธีก็คือ จะใช้การตรวจหาร่วมใน เนื่องจากรู้ข้อมูลช่องสัญญาณ และการรวมกันของ symbol ที่ได้รับมาทั้งสอง symbol ด้วยอัตราส่วนที่สูงที่สุดนั่นเอง ว่าแต่ทุกคนสงสัยไหมคะว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทำไมเราต้องเลือกใช้วิธีการ Transmit Beamforming กันด้วย และข้อดีของวิธีการนี้ก็คือ การเพิ่มสมรรถนะการส่งสารไปในทิศทางของผู้ใช้นั่นเอง แต่วิธีการนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่นะคะ ก็คือต้องมีข้อมูลของช่องสัญญาณที่สมบูรณ์ โดยที่เครื่องรับต้อง feedback ข้อมูลดังกล่าวให้กับเครื่องส่ง ซึ่งจำเป็นต้องมีจำนวนบิตในการ feedback มากพอนั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ และถ้าถูกใจคลิปนี้ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Auf Wiedersehen!